สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวกินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว นี่สาวเพียวสิพามาเฮ็ดลาบไก่พี่น้อง นี่ ไก่บ้านเฮาอะไรพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกพอดีลาบ ใหญ่หลายมันสิเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ อะไร ถ่ายเองคือก้าวถ้าว่าภาพบ่ชัดบ่เจนบ่เห็นไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เลยสาวเพียวก็สิมาอั่น เอาซี้นเพิ่น ก็สิต้มกระดูกเพิ่นนำ มาลงโคงเคงแล้วบัดนี้เอ้า เราก็สิแล่เอาซี้นเพิ่นนะบัดนี้เนาะ เอาแยกอันก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีละช่วงนี้คือว่าแบบ เฮ็ดกับข้าวมันคืออยากไปทางกับแกล้มหลายแต่ว่า <laughs> จะถูกใจคนมักตวดแต่อัน กับข้าวแต่ละมื้อนี่ มัน บ่ได้เฮ็ดกับแกล้มนะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวแหละแต่มันไปทางกับแกล้ม <laughs> เอาใจคนมักจวดนำเด้ ไก่น้อยพี่น้องเอ้ยซี้นก็บ่ค่อยหลายดอก กินแต่ปลาหลายก็ อยากกินซี้นนำเลยพี่น้องเอ้ย กินแนวอื่นแหล้วเนาะกินแต่ปลาหลายมันสิสลาดโพด <laughs> ก็เลยเปลี่ยน กินอัน แนวอื่นแหน่ ย้านสลาดเกินไปนะ <laughs> เอานี่ เอาไว้ต้ม ไก่น้อยซี้นมันก็สิบ่ปานใดดอก แต่ก็พอได้ลาบอยู่ดอก น้อยอัน ฟักอัน นี่แหละเศษกระดูกเพิ่น เอาไปต้มเนาะพี่น้องวันนี้ อันนี้เราก็จะต้มซดน้ำเพิ่น นี่ นี่ซีนก็ได้เท่านี้แหละ ไก่น้อย ไก่น้อยมันก็จะได้ประมาณนี้ เอาพี่น้องเราก็เตรียมเครื่องไปต้มน้ำเราก็ร้อนละเดี๋ยวใส่อันหัวสิงไคน้ำโอ้ยข่าค่อยล้างก่อนซอยข่าไว้ใส่หม้อต้มเราขิงคือทุบออกแล้วอ่าใบขี้หูดแก่แท้หัวนี่พี่น้องสาวเพียวมีใบส้มโมงนำใบส้มโมงก็แก่ๆได้มาตั้งแต่ผู้ไปหาป่าผู้นั้นพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้จนเหี่ยวใส่ใบส้มโมงนำต้มไก่อะมันจะเข้ากันอยู่บ่ล่ะลองเบิ่งเนาะได้คือเก่านี่ไปพี่น้องเอาไปใส่หม้อบัดนี้อ๋อเอาลงไปเลยใบส้มโมงข่าหัวสิงไคใบขี้หูดอ๋ออีหยังปักวะพี่น้องใส่มะเขือมาเอามาปรุงเด้อบัดนี้ใส่เกลือใส่ปลาแดกสูตรสาวเพียวใส่ปลาแดกนำเด้อจักหน่อยต้มไก่ <laughs> ผู้อื่นบ่เห็นใส่เด้สาวเพียวพัดใส่เด้มันจะนัวเอาแป้งนัวนี่อ้าวถ้าเพิ่นบ่ส้มเดี๋ยวเราก็ได้เพิ่มมะขามลงไปเดี๋ยวถ้าถ้าซีมเบิ่งก่อนถ้าบ่ส้มจั่งใส่มะขามแล้วถ้าฟดเดี๋ยวเราเอากระดูกไก่ลงพี่น้องน้ำเราก็ฟดละเดี๋ยวสาวเพียวสิใส่อันกระดูกไก่เราลงไปเลยอ้าว ต้มพู้นล่ะพี่น้อง จนต้มจนปีกเพิ่นเปื่อยพู้นล่ะ เหนียว เอาพี่น้องงอมฝาไว้เดี๋ยวเรามาฟักซีนไก่ พี่น้องมาบัดนี้เราสิมาซอยไก่ที่เราแล่ไว้เนาะ หนังกับซีนก็ซอยไปนำกันโลด บ่ได้แยกส่วนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรไผสูตรมันเนาะ จักเพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ สาวเพียวก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใด โดนๆเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เทื่อก็ลืมสูตร เฮ็ดไปคิดไปเอ้า สิผิดสูตรบ่ จักสิลาบไก่พันธุ์มันก็ได้ดอกพี่น้อง แต่ซี้นมันหลายเนาะอันนั้น แต่มันพัดบ่แซ่บเท่าอันซี้นน้อยๆนี่เด้พี่น้อง แซ่บเท่าอันหยังที่ได้มันเป็นพื้นบ้านมันจะแซ่บกว่ากัน ไก่พันธุ์มันก็มีอยู่ดอก ถ้าสิลาบก็ได้ แต่มันบ่แซ่บเด้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดแนวอยู่แต่กิน อยู่ผู้เดียวก็กินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เคยเฮ็ด เฮ็ดก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้หลาน เพิ่นมาก็ก็คักกินเองหั้นนะ บ่ถ่ายก็บ่ได้เดะ อยู่ผู้เดียวก็ได้ เบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อยู่แนวกินก็ได้ อัปเดตวิถีชีวิต เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดหยังกินหั้นนะพี่น้อง ถ้าเพียวบ่ลงก็บางคนเพิ่นก็ท่าเบิ่ง โอ้ มื้อนี้ได้หยังกินน้อหั้นนะ มันจั่งมีแนวเว้าแนวโอ้ลมแนวคุยกันเนาะ บ่ลงก็บ่ได้เว้า บ่ได้คุยกัน ถ้าบ่ลงก็ได้ พี่น้องเราก็สิมาฟักเด้อบัดนี้เด้อ ซอยละ นี่ได้เท่านี้แหละ <laughs> ไก่น้อยเนาะ ตอนนี้ก็โอ้ย กินให้มันเบิดน่ะแหม บ่เบิดดอกส่ำนี้ก็ได้ บางคนเพิ่นก็ลอกหนังแบบซอยใส่ต่างหากเนาะ แต่แต่เพียวหนังมันบางมันลอกบ่ได้นะ เพราะว่าไก่น้อย ก็แล้วแล้วแต่เนาะ เฮ็ดแบบใดก็ได้ สูตรไผสูตรมัน มันบ่ตายตัวดอก นี่ไก่มันบ่มีหนัง หนังมันบางๆนะ ไผสิซอยบ่ฟักก็ได้เนาะ แล้วแต่เลย ถ้าเพียวมักฟักมากกว่า <coughs> น้องสาวเพียวฟักเรียบร้อยแล้วเนาะอันไก่เฮาก็เฮาก็สิอันซอยอันเครื่องในเพิ่นใส่อันนี้เฮาจะบ่ฟักเนาะอันนี้จะซอยใครหิวไส้ มาเด้อพี่น้องไผอยากมีโชคมีลาภมื้อนี้มีลาภเด้อไผอยากลาบปากแล้วก็มา <laughs> มื้อนี้ลาบปากอืมมื้อใดก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางใดฝนตกบอกมาตกทางพี่แหน่เด้อมื้อใดแล้วทอดเราเป็นแนวอื่นฮ้อนจนตับฟงอมอยู่นอกแต่ละมื้อพี่น้องต้มเราก็ได้ล่ะ เปื่อยเหี่ยมฮ้อยอืมแซ่บส้มพอดีพอดีเอาปรุงพี่น้องไว้นี่ก่อนนะมาสะเพียวสิมาคั่วไก่บัดนี้สะเพียวสิอั่นมาคั่วให้เพิ่นสุกก่อนเนาะจั่งอั่นไปปรุงเดี๋ยวไผสิปรุงก่อนจั่งคั่วก็ได้แล้วแต่เลยแต่สะเพียวสิคั่วก่อนน้ำใส่จักหน่อยก่อนมันสายไหม้ค่อยไหม้แล้วบ่พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอาลงไปเลยเด้อบัวแต่เพียวสิคั่วอ่าใส่ปลาแดกลงไปเลยเด้อพี่น้องมันจั่งอันหอมจั่งเข้าเนื้อเข้าหนัง ถ้าว่าแบบปรุงแล้วจะมาคั่วนะแต่พี่บ่ค่อยมักอันข้าวคั่วมันสิแบบเละมันสิอันหยังก็ขึ้นอืดอิหยังนะมันมันจะบ่ค่อยแซ่บผักหอมผักหยังมันก็ยุบไปหมดนะพี่น้องสาวเพียวก็คั่วเหี่ยมหอยแล้วเนาะเดี๋ยวสาวเพียวสิมาปรุงบัดนี้เฮาก็ซอยผักหอมใส่อ่าใส่ลงไปเลยเดี๋ยวมะนาวด้วยบัดนี้เอาหอมแดงค่อยล่ะเดี๋ยวพี่น้องเอาหอมแดงเบิดนึง <laughs> เดี๋ยวซอยหอมแดงก่อนลืมอันเพื่อสิทอดใบบักมี่กินกับก็ได้นะพี่น้องคล้ายๆลาบเป็ดหั่นล่ะถ้ามีใบบักมี่เนาะบางคนเพิ่นก็สิทอดแล้วแต่คนนะบางคนเพิ่นก็บ่เคยกินบางคนเพิ่นก็เคยกินเนาะพี่น้องเนาะทอดใบบักมี่ลาบไก่ลาบเป็ดหวาโอ้ยแซ่บตาอายมันเนาะอายหอมแดงนะมัน <laughs> อายไปบางคนจะว่าอายหยังคืออายหยังก็ละอองมันนะอายแบบเฮ็ดให้มันแสบตานะบ่แม่นว่าอายเขินอายเด้ <laughs> ละอองมันมันเฮ็ดมันเข้าตาเราบ่แม่นละอองอิหยังเกาะหั้นแหละเออย่ามันดอก <laughs> อธิบายยากซาก็ย่ามันดอกเฮ็ดให้เราแสบตาเพิ่นจะมีความฉุนเออว่าง่ายความฉุนเพิ่นอืมลงไปมาบาดนี้ทำการแสดงเด้อพี่น้องมายับเข้ามาใกล้ๆเลยพี่น้องบัดนี้ทำการแสดงเด้อใส่มะนาว มันแล้วมีส้มบ่เอาอันนี้พอก่อน แป้งนัวแป้งนัวของมัก ก็ใส่อัน มะเผ็ดผงเรา มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย แต่สาวเพียวคั่วเองนี่เผ็ดขนาด เพราะว่าเราคั่วเองเนี่ยมันเป็นหยังมันจั่งเผ็ดบ่พี่น้อง ก็คือเราคั่วไหม้กว่าแม่นท้องตลาดที่เขาคั่วขาย เขาคั่วขายนะสาวเพียวว่าเขาเขาคั่วอยู่บ่ฮึคือบ่ได้กลิ่นหอมความคั่วเลยหั้นนะ มันเป็นแบบบ่ไหม้บ่หยังมันบ่หอมไง ถ้าว่ามันบ่ไหม้มันก็บ่ค่อยเผ็ดแม่นบ่ถ้าคั่วไหม้แล้วมันก็เผ็ดแล้วก็มันก็จะได้ความหอมพร้อมหั้นนะข้าวคั่วนี่คือกัน ถ้าว่าคั่วเองมันก็จะหอมเราคั่วแบบ สีเข้มกว่าเขานะมันจะหอม ถ้าสีบ่เข้มปานใดมันก็บ่ค่อยหอม อ้าว ข้าวคั่วแล้วก็ปลาแดกอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราใส่ตอนเราคั่วแล้ว เอ้าข้าวล้นบัดนี้ โอ้ มันบ่ได้น้อยเด้อพี่น้องเอ้ย ปรุงใส่เครื่องเข้าไปเลย หลายบาดนี้ มาเด้อพี่น้องมากินนำกันไผสิเอาไปจวดก็มาเอาเด้อ มื้อนี้ลาบเด้อมีโชคมีลาภ ลาภปาก เอาซิมก่อนนะ มือนี่แหละหยิบเลย อืม แซ่บแท้ล่ะ เอาเหี่ยมฮ้อยพี่น้อง พี่น้องเหี่ยมฮ้อยแหละมาเด้อมากินนำกันพี่ ต้ม กระดูก อันนี้ลาบไก่เฮา นี่พี่น้อง แซ่บๆมาเด้อจ้ะพี่น้อง อันกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดี เอาอยู่ผู้เดียวปลงปลงปลงฟักปกปกเควกเอาอยู่ผู้เดียวเลย เพื่อสิแล้วกับหวยใช้เวลาเติบเนาะพี่น้องก็ฮู้ว่าลาบไก่มันบ่ได้ง่ายเนาะ ใส่อยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องหั่นแหละมามากินนำกันอยู่แดนไกลแดนไกลประเทศลาวประเทศไทยอยู่ต่างประเทศเด้อจ้ะพี่น้องหั่นแหละมากินข้าวนำสาวเพียวเด้อหั่นแหละสาวเพียวก็สิขออำลาพระจากเด้อบัดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องให้กำลังใจสาวเพียวให้คลิปต่อไปเด้อจ้ะใครเข้ามาใหม่ฝากช่องน้อยๆบานๆเด้อจ้ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้สาวเพียวขออำลาพระจากขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าโดยสบายดี